โครงการแล่นนำ ผอเขตปีที่สามนะครับจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองได้ทำโครงการนี้วันที่สามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันแลนนำ ผอเขตเพื่อน้องมีบ้านอยู่นะครับเราต้องการอีกสิบเจ็ดหลังก็จะครบหนึ่งร้อยหลังพอดีนะครับสามมีนาคมนี้มาแลนน้ำกันเด้อครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองขอเชิญทุกท่านร่วมวิ่งการกุศลมินิมาราธอนแล่นนำ ผอเขตสองปีที่สามเพื่อน้องมีบ้านอยู่ในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดโดยการสมัครร่วมวิ่งมาราธอนพร้อมเป็นเจ้าของเสื้อที่ระลึกเสื้อ วี ไอ พี มีทั้งมินิมาราธอน fun run แฟนซีมีให้สนุก วี ไอ พี มีทั้งเสื้อได้ทั้งเหรียญจะเลือกมินิหรือ fun run เราจัดให้ตามใจคุณเหรียญผู้พิชิตติดด้วยถ้วยรางวัลผู้เข้าแข่งขันที่เป็นที่สุดของนักวิ่งรายได้สมทบทุนสร้างบ้านน้ำใจคืนความสุขสู่ลูกสพทนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้โดยสมัครด้วยตนเองที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสพปชัยภูมิเขตสองหรือสแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลแนบหลักฐานการชำระเงินเลขที่บัญชี สอง แปด ห้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า ห้า สอง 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 แปด ห้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า ห้า สอง สอง ธนาคารกรุงไทยสาขาภูเขียวชื่อบัญชีกองทุนสร้างบ้านให้นักเรียนสพปชัยภูมิเขตสอง สามมีนามาวิ่งมาราธอนแล่นนำ ผอเขตสองปีที่สามเพื่อน้องมีบ้านอยู่ณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ